ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะ ช่างดีต่อใจจริงๆ ต้นไม้ใบหญ้ากลับมาผลิดอกออกใบ โชว์ความสวยงามให้เราได้ชื่นชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเย็นวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 ค่ะ ชยาทำงานสวนค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมดอกไม้ ภารกิจหน้าที่ของชยาแต่ละวันก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้น้ำต้นไม้ ถ้าฝนไม่ตกก็จะฉีดพรมรดน้ำต้นไม้ ซึ่งจะรวมไปถึงพืชผักสวนครัวด้วยค่ะ ดอกไม้ไม้ประดับรอบๆบ้านส่วนมากก็จะเป็นสายพันธุ์ที่กลับมาเกิดใหม่ทุกๆปีค่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่เราซื้อมาตกแต่งในช่วงฤดูกาลสั้นๆค่ะ และวันนี้ชยาจะพาเพื่อนๆมาชมลิลลี่ค่ะ ซึ่งเป็น Bubblegum Pink Lily ซึ่งชยาจะมีลิลลี่สีเหลือง สีส้ม สีแดง แล้วก็ Bubblegum Pink Lily น้องใหม่ตัวนี้ค่ะ เรามาชมลิลลี่สีชมพูพร้อมกับความหมายกันนะคะเพื่อนๆ ลิลลี่สีชมพูหมายถึง สื่อถึงการค้นหาความรัก เพราะสิ่งนั้นคือที่สุดของหัวใจที่ฉันตามหา หรือความอ่อนหวานของเธอช่วยเติมเต็มชีวิตฉัน ป๊าดหวานขนาดหวานคักๆ ความหมายของลิลลี่สีชมพู ลิลลี่ยังเป็นดอกไม้ที่ผสมผสานอารมณ์ของความรักได้อย่างลงตัวค่ะเพื่อนๆ สื่อถึงความรักความจริงใจที่มีให้กันค่ะ ลิลลี่แต่ละสีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะเพื่อนๆ มีช่อก้านดอกที่สวยงาม แล้วก็มีความหมายดีๆ เดี๋ยวรอสีอื่นๆบาน Chaya ค่อยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ส่วนเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และ Chaya ก็จะกลับไปปลูกต้นรักให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ
ตัวก็ไม่น่ารัก นี่ทำตัวไม่น่ารักอีก
Chaya พาชมตัวอะไรนี
เป็นนะแค่เกาะเฉยๆนะ
่
เป็นนะแค่เกาะเฉยๆนะ
ตัวนี้จะเป็นลิลลี่ของ Chaya ที่กลับมาเกิดใหม่ค่ะเพื่อนๆ
ไม่น่ารักเลยอย่ามากินดอกไม้เรานะ อ่อน
ตอนนี้ก็มองเห็นช่อดอกแล้วค่ะ ลิลลี่สีเหลือง
นี่จะเป็นสีเหลือง
แต่ละปีเราก็จะลุ้นๆว่าเขาจะมีลูกออกมาเพิ่มให้ไหมเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลิลลี่สีส้มค่ะ
นี่จะเป็นลิลลี่ค่ะ เป็นลิลลี่ของ Chaya
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามค่ะ
เขาก็จะกลับมาเกิดทุกปี จะเป็นสีเหลือง
ขอบคุณที่เข้ามารับชม
ก็จะเป็นสีส้ม
ขอให้เพื่อนๆของ Chaya มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
นี่จะเป็นลิลลี่ค่ะ เป็นลิลลี่ของ Chaya
ร่ำรวยเงินทอง
เขาก็จะกลับมาเกิดทุกปี
ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ
จะเป็นสีเหลือง
บุญรักษาสมดังปรารถนากันทุกๆคนค่ะ
ก็จะเป็นสีส้ม
วันนี้ Chaya ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย